สวัสดีครับผมนีโน่เมธานีนะครับวันนี้ใครเปิดมาเจอผมถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาฝากแน่นอนอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดเลยหลายคนนะครับเห็นผมมายาวนานเอาพูดง่ายๆอยู่ในวงการนี้สามสิบกว่าปีตั้งแต่เป็นนักร้องนักแสดงพิธีกรผมทำมาเกือบทุกอย่างครบหมดจนตอนนี้ไม่น่าเชื่อว่าผมอายุห้าสิบหกแล้ว เมื่อก่อนก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับผมทำสวนปลูกต้นไม้ทำรีสอร์ททำทุกอย่างที่อยากจะทำจะดื่มจะเที่ยวจะกินตากแดดเนี่ยจนหน้าพังเลยเวลาใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดเนี่ย มีคนเคยทักผมเลยนะบอก คุณนีโน่ใช่ไหมตัวจริงทำไมไม่หล่อโอ้โหช็อกครับอันนี้ช็อกก็ดูหน้าผมสิครับ หน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มเนี่ยมันเป็นปื้นไหม้แดดไปหมดเลยมันยับทั้งหน้าจนคนทักว่าไม่หล่อก็จริงๆแล้วมันก็ไม่หล่อจริงๆตอนนั้น คราวนี้ก็เริ่มสรรหาอะไรมาใช้แล้วครับใครบอกอะไรดีก็ทดลองไปหมดทั้งของต่างประเทศของในประเทศใช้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 มา ปรากฏว่ามันไม่ตอบโจทย์ถึงตอบก็ช้ามากครับไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลง ก็นั่งดูโทรทัศน์เห็นของในทีวีนี่เยอะแยะแต่เราไม่เคยเชื่อเลยว่าของโทรทัศน์จะดีจริง พอดีนั่งดูผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่มีเพื่อนๆใช้กันเยอะพี่หมูดิลกคุณเจนนิเฟอร์คิมคุณปานธนพรคุณปุ้ยพิมลวรรณเชฟป้อมหรือแม้กระทั่งพี่แซมยุรนันท์ครับแล้วตัวเนี้ยสมัยนั้นคือขายมาเกือบสิบปีแล้ว ผมก็มีความรู้สึกว่าเออขอลองถามเขาหน่อยแล้วกันว่าเพื่อนๆใช้จริงไหมทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวว่าใช้จริง ผมก็เลยไปสั่งมาสิ่งที่ได้คือเซรั่มกระปุกแดงที่มีชื่อว่าไตรลาจีน่านี่ครับ ครั้งแรกที่ใช้กลัวที่สุดผู้ชายความเหนียวเหนอะหนะแต่ปรากฏว่านี่ก็เป็นเนื้อเซรั่มไม่ใช่เนื้อครีมนะครับเมื่อทาลงไปเขาจะซึมง่าย เข้าสู่ผิวเลยและที่ชอบมากกระปุกเดียวใช้ได้ตั้งแต่ใบหน้าลำคอใช้ได้หมดเลยครับ เข้มข้นไม่เหนียวซึมง่ายช่วงแรกที่ใช้มีคนทักเลยว่าไปทำอะไรมา รูขุมขนกระชับหน้าตาดีผิวดีแล้วก็อีกอย่างรองพื้นที่ช่างแต่งหน้าบอกเลยว่าติดง่ายขึ้น เราก็เอ๊ะใช้ตัวอื่นมาไม่ค่อยตอบโจทย์ทำไมตัวนี้เร็วขนาดนี้ส่งไปให้เพื่อนเช็คเลยว่ามีปรอทมีสเตียรอยด์มีอะบูตินมีอะไรไหมที่มันจะดีกับผิวตอนแรกแต่มันทำลายผิวเราตอนหลังปรากฏว่าเพื่อนส่งกลับมาบอกใช้ได้เลยเองสบายใจได้ไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิวตั้งแต่นั้นนะครับก็ใช้มาตลอดใช้มาสักระยะประมาณสามกระปุกเท่านั้นเองจะรู้สึกได้ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาของผมริ้วรอยต่างๆหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มที่เป็นปื้นนี้แลดูจางลงหมดครับผมอายุ ห้ ห้าสิบหก นี่ผมพอใจกับผิวผมแบบนี้อ่ะท่านผู้ชมดู ห้าสิบหก ไม่เคยทำศัลยกรรม ไม่เคยฉีด ไม่เคยเติม ไม่เคยทำอะไรเลย แม่ผม แปดสิบสี่ คุณพ่อ แปดสิบแปด ใช้หมด เพื่อนๆที่ผมแนะนำนะครับ ปัจจุบันมาใช้ไตรลาจีน่ากันเกือบหมดทุกคน ผมแนะนำใครผมไม่เคยเสียหน้าจริงๆ ทุกคนชอบหมด อยากให้ลองจริงๆครับ ไม่ต้องเชื่อผมคนเดียวครับ พี่หมูดิลก คุณเจนนิเฟอร์คิม คุณปานธนพร คุณปุ้ยพิมลวรรณ เชฟป้อม หรือแม้กระทั่งพี่แซมยุรนันท์ครับ ทุกคนใช้จริง test กันแดดให้ดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะครับ พี เอ บวกบวกบวก เอาไปสามบวกเลยนะครับ ไม่วอกไม่ลอย ทาทับระหว่างคุณแต่งหน้าก็ได้ หรือทาตอนเช้าทับไทรลาจีน่าไปเลยนะครับ กันแดดนี้เชื่อผมดีมาก ตัวนี้ช่างแต่งหน้าชอบมาก โปรวันนี้วันไหนพลาดก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะจะแจกกันแบบไม่ยั้งแจกกันเรียกว่าถล่มทลาย เงินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงยังไม่ต้องจ่ายสักบาท มีตอนไหนค่อยจ่ายตอนนั้นแต่ขอเลยนะครับ กดมาจองสิทธิ์เชื่อผม กดมาจองสิทธิ์ ของฟรีนี่ก็คุ้มแล้ว ที่สำคัญแจกเฉพาะวันนี้เท่านั้น โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าของเรา ผมจะให้ สองร้อย สายนะครับ หนึ่งแถมหนึ่ง แถมพกพา หนึ่ง แถมสเปรย์แอลกอฮอล์เดี๋ยวจะดูน้อยไปไม่พอ นี่ครับของดีอยู่นี่กันแดดครับ ห้า ชิ้นจาก แปดพันสามร้อย บาท วันนี้คุณจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ได้นาน สาม เดือนตกวันละ สามสิบ กว่าบาท มาขายผมไม่ได้รวยขึ้นนะครับท่านท่านผู้ชม ทำงานมา สามสิบ กว่าปีแล้วของไม่ดีจริงเนี่ย ผมไม่พูดให้เสียชื่อผมหรอกครับ กันแดดนี่ปกติหลอดเดียวนี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ท่านที่ชมอยู่ตอนนี้กดมาเอาสิทธิ์เอาไปเลยฟรีๆ ไม่ต้องจ่ายสักบาท รับกันแดดฟรีไปเลย โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่านะครับ สองร้อย สายใกล้หมดแล้วเชื่อผมนะครับ หนึ่งแถมหนึ่ง แถมพกพาหนึ่ง มีสเปรย์แอลกอฮอล์และก็ยังมีกันแดดแถมไปอีกหนึ่งหลอด ห้า ชิ้นจาก แปดพันสามร้อย บาทนะครับ จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นใช้ได้นานทั้ง สาม เดือนตกวันละ สามสิบ กว่าบาท ส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองไว้ก่อน พร้อมเมื่อไหร่ก็จ่ายตอนนั้นครับ ของถึงมือค่อยจ่ายก็ได้ โทรครับ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่า หนึ่งแถมหนึ่ง แถมพกพาหนึ่ง สเปรย์แอลกอฮอล์หนึ่ง กันแดดอีกหนึ่ง ห้า ชิ้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ได้นานกว่า สาม เดือนตกวันละ สามสิบ กว่าบาท เท่านั้น ย้ำโปรนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ อยากให้ทุกคนมีใช้แล้วได้มีโอกาส เขาเรียกว่าเปิดใจลองดู ไม่จองวันนี้ไม่มีอีกแล้วกดเลยที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ถ้าใครยังไม่เคยมีกันแดด โปรนี้ต้องจองครับ โทรครับ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ทอยลาจีน่า หนึ่งแถมหนึ่ง แถมพกพาหนึ่งสเปรย์แอลกอฮอล์หนึ่งกันแดดอีกหนึ่ง ห้าชิ้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ได้นานกว่า สาม เดือนตกวันละ สามสิบ กว่าบาท เท่านั้น โทรครับ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ทอยลาจีน่า